เรื่องปัญหาครอบครัวมันคือเรื่องของความห่วงใยใส่ใจใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าถ้ามันมีความห่วงใยใส่ใจกัน ปัญหาตรงนี้มันลดลงได้ เพราะฉะนั้นในกระบวนการทุกอย่างที่ถูกออกแบบมาเนี่ยเพื่อที่จะนำไปสู่คำนี้ คือห่วงใยใส่ใจแคร์
อืม ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเล่าสื่อกันฟังนะครับรายการซึ่งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ต้องการให้เป็นเวทีที่นำเสนอผลงานของผู้รับทุนสู่สายตาของท่านผู้ชมนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ชมซึ่งอาจจะเป็นผู้รับทุนของเราหรือกำลังจะเป็นผู้รับทุนของเราต่อไปในอนาคตนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งในโครงการผลิตสื่อเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับจะมีการนำเรื่องราวที่เป็นนิทานนะครับมาสังเคราะห์แล้วก็กำหนดเป็นรูปแบบของสื่อใหม่นะครับโครงการนี้ชื่อว่ามะปรางหวานกับบ้านบินได้นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากหัวหน้าโครงการนะครับคุณพวงเพชรสุภาวานิชนะครับอยู่ที่นี่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพวงเพชรครับ
สวัสดีค่ะ
เล่าให้ฟังที่มาหน่อยทำไมตั้งชื่อเนี่ยเก๋ไก๋มากเลยมะปรางหวานกับบ้านบินได้
ค่ะ ตั้งต้นเนี่ยมาจากชุมชนที่ชื่อท่ามะปราง
ครับ
ค่ะ ที่ที่ตัวเองเนี่ยได้เคยไปทำวิจัยชุมชนไว้ถึงสาเหตุของปัญหาครอบครัว
อืม อ่า
อ่า แล้วก็เราเอาเนื้อหาจากที่ได้วิจัยชุมชนนะคะ
ครับ
มาแต่งเป็นนิทาน
อืม
แล้วก็ผลิตเป็นหนังสือหนึ่งเล่ม แล้วก็ผลิตเป็นจำนวนน้อยๆอะค่ะทดลองเล่ากันในชุมชน
อืม ครับ
เป็นลักษณะ play reading ก็คืออ่าน
ฮะ
อ่านสวมบทบาทของตัวละครด้วยการอ่าน
ครับ
แล้วก็ไปเล่นตามสถานที่ต่างๆ ไปอ่านตามสถานที่ต่างๆ
อืม
ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี
ครับ
อ่า พอตอนกองทุนเปิดรับ
อ่า
ให้ขอทุนเราก็เลยเอาตัวนี้ค่ะ มาต่อยอดเสนอเป็นละครหุ่น
ครับ
แล้วก็ขยายผลในเชิงพื้นที่ด้วยละครวิทยุ เพราะว่าเรามองว่าทำทีเดียวให้ให้คุ้มค่า
อืม
กับกับงบประมาณที่ได้มาเราก็เลยได้ทั้งสองสื่อ
อืม วิจัยชุมชนเพื่อจะดูปัญหาครอบครัวเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเพื่อตอนนั้นดูในเรื่องอะไรบ้างครับยังพอจำได้อยู่ไหมครับ
เพื่อหาสาเหตุค่ะ ค่ะ ก็คือคือเราจะมีกระบวนการที่ที่ทำกับตัวแทนของคนในชุมชนนะคะ
อืม ครับ
จะมีหลากหลายวัย เอ่อหลักๆคือสามวัย
อืม ครับ
ชื่อว่าโครงการนิทานสามวัย สานสายใยครอบครัว
อ่า ครับ
คือหมายความว่ามีตั้งแต่คนเฒ่าคนแก่ แล้วก็วัยรุ่นหน่อย แล้วก็เด็กๆสามคน
อืม
สามวัยเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อที่เราจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในชุมชน
อืม
เขาก็สะท้อนกันออกมา
อืม
ค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าไล่สเต็ปไปตามกิจกรรมของเรานะคะ
ครับ
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาตอบออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนในแง่ที่ว่าสาเหตุของครอบครัวเนี่ยสาเหตุของปัญหาครอบครัวคือความไม่รู้จักพอ
อืม
ความไม่รู้จักพอนำไปสู่ปัญหายาเสพติด ปัญหาครอบครัวแตกแยก
อืม
ปัญหาติดพนัน ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความไม่รู้จักพอ
เป็นรู้ไม่รู้จักพอของใคร ของ
ของของของ
คนเด็กของพ่อแม่ของผู้ปกครองหรือของสมาชิก
ไม่ว่าจะเด็ก อ่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นของผู้ปกครองก่อนค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอพอพอมันหลามไหลไปสู่เจนอื่นเนี่ย
อืม
คนที่เป็นติดปัญหายาเสพติดหรือพนันเนี่ย มันก็ไปวัยรุ่นก็ได้แหละเพราะว่าครอบครัวเริ่มไม่อบอุ่น
ครับ อืม
เพราะว่าไม่ได้มีเวลาที่จะใช้เวลาอยู่ใกล้ชิดกัน
อืม ไม่พักรู้จักพอกับไม่เพียงพอด้วยไหม
ค่ะ
ปัญหาการต้องดิ้นรนในการทำมาหากิน
ใช่
นะครับ ต้องต่อสู้เพื่อจะหารายได้เข้ามา อาจจะต้องละเลยความสัมพันธ์ในครอบครัวไปทำให้ห่างเหิน นี่หนึ่งด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือว่า
อืม
คือจริงๆแล้วเราเราคงปฏิเสธเรื่องการหาเงินไม่ได้ เพราะว่า
อืม
เงินยังไงก็เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต
ครับ
แต่ทำยังไงล่ะที่ที่จะให้มันสมดุล
อืม ครับ
ว่ามันไม่มากเกินไปหรือมันไม่น้อยเกินไป
อืม
ทีเนี้ยเราก็มองว่าเอ่อตรงเนี้ยเราไปตอบแทนเขาไม่ได้หรอก
อืม
คนในชุมชนเขาต้องรู้ตัวเขาแหละ
ครับ
อาจจะอาจจะหลงลืมไป เราก็เลยเกิดกระบวนการตรงนี้ขึ้น
อืม
เอ่อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเกือบทุกที่อ่ะยังมีเรื่องของที่ดิน
ครับ อืม
เรื่องของธรรมชาติสายลมแสงแดดที่มันเป็นต้นทุนฟรีอะค่ะ
ครับ อืม
แล้วหลายๆบ้านก็มีพื้นที่ของตัวเองทั้งนั้น
ครับ
เขาก็รู้ว่าจริงๆแล้วมันสามารถที่จะช่วยเรื่องลดค่าใช้จ่ายหรือเพิ่มรายได้อะไรบางอย่างได้ที่ไม่ทำให้ไม่ต้องไปหาเงินเยอะๆหรือว่า
อ่า อืม
ออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปแต่ยังสามารถหาเงินได้นะ
อืม
ตรงเนี้ยเขาก็สะท้อนกันกลับมาเองที่ที่จะใช้เรื่องของการปลูกต้นไม้ปลูกอยู่ปลูกกินเนี่ยเข้ามาทำให้ครอบครัวอบอุ่นได้นะ
ครับ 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 คือจากงานวิจัยเนี่ยทำให้เราเห็นสภาพปัญหาของครอบครัวในพื้นที่ที่เราลงไปทำการศึกษานะครับ เสร็จแล้วทำไมถึงเลือกว่ามันจะต้องเริ่มต้นจากสื่อที่มาจากนิทาน
เพราะว่าจริงๆเรื่องจริงๆเรื่องของนิทานเนี่ยมันก็มีการวิจัยกันมา
อืม
มากมาย
อืมฮึ
จนจนเราไม่ต้องพูดแล้วว่าว่านิทานเนี่ย
ครับ
ดีถ้าเราเอาไปใช้คือพ่อแม่ได้อ่านให้ลูกฟังหรืออะไรเงี้ยมันมันสร้างครอบครัวอบอุ่นโดยอัตโนมัติ
อืม อืม ครับ
หรือหรืออย่างตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงหลานไม่ได้เลี้ยงลูกแต่เลี้ยงหลานแต่เวลาที่เราเล่านิทานให้เขาฟังอ่ะ
ครับ
เขาเขามีความสุขมากเลย
ครับ
แล้วเขาก็เรียกร้องว่าอยากฟังอีกอะไรอย่างเงี้ยถ้าออกทางออกท่าออกทางไปด้วยเด็กๆก็จะยิ่งมีความสุขตรงนี้มันทำให้เราใกล้ชิดเขาแล้วแล้วอย่างประสบการณ์ตัวเองเนี่ยก็คือเด็กก็โตมากับในลักษณะที่เขาก็สนิทกับเรา
อืม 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 ครับ
คือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบเป็นคนละเจนกับเขามากมายคือเขามีความรู้สึกเป็นเพื่อน
อืม ครับ
คือเขาก็จะกล้าพูดหรือว่าบอกเล่าอะไรต่างๆให้เราฟังอันนี้มันก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ว่าทำไม
อืม
สื่อนิทานหรือสื่อบันเทิงเนี่ย
อ่าเราตั้งต้นจากสื่อนิทาน
ใช่
มีวิธีเลือกนิทานยังไงครับ
เอ่อ อันนี้คือเราแต่งเองคือตัวเองแต่งเรื่องนี้เอง
อ๋อ ครับ
จากเนื้อหาที่เราได้จากการวิจัยชุมชน
อ๋อ เราเอามาประยุกต์เลย
เราเอามาประยุกต์ เรามาสร้างสรรค์
แล้วก็แต่งเป็นนิทาน
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วจากนิทานยังไงต่อ ถ้าเป็นนิทานทั่วไปก็เขียนมันออกมาแล้วก็ก็อ่านแล้วเล่าไป
ค่ะ
นะครับ อันนี้มีใส่นวัตกรรมลงไป
ค่ะก็คือพอหลังจากที่เราได้ทดลองเล่าในชุมชนแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ได้ผลตอบรับและบาง บางคนพูดออกมาเลยตอนที่พอเล่าเสร็จผู้ใหญ่บางคนพูดออกมาว่า เออ เราไม่ต้องไปหา iPhone ก็ได้เนาะ ก็คือเหมือนกับว่าเขา เขาเก็ตประเด็นเรื่องของความพอเพียงขึ้นมา
อืม
ว่าไม่ต้องไปอยากได้อะไรมากมาย คือความสุขมันยังมีอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเริ่มรู้ว่ามันมีความมากไป อ่า ทีนี้พอเรามาขอทุนเนี่ย เราก็เลยปรับจากสื่อตรงเนี้ยว่าเออเคยเล่าในชุมชนและลองทำให้มัน
อืม
ให้มันน่าสนใจขึ้นอีกสิ
อืม
อ่า เราก็เลยทำเป็นละครหุ่น
แปลว่าต้นทุนเดิมก่อนที่จะมาขอทุนกับกองทุนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเรามีทำงานกับชุมชน เราลงพื้นที่ไปทำวิจัย
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมเรื่องเล่านิทาน
ค่ะ
เมื่อกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เปิดรับเนี่ย ก็ต้องการต่อยอดจากงานที่ทำ
ใช่ค่ะ
ก็คือมาทำเป็นละครหุ่น
ค่ะ
ยังไงครับละครหุ่น
คือจริงๆตรงนี้ก็มีการคุยกันเยอะนะคะว่าเอ๊ะเราจะไปเล่นให้เด็กดูหรือยังไงดีก็สรุปกันว่า
อืม
เราควรจะให้คนในชุมชนนั่นแหละทำเองทั้งกระบวนการ
ครับ
แต่เราเข้าไปไปร่วมงานกับเขา
อืม ครับ
ด้วยการใช้กระบวนการที่เรียกว่าละครสร้างสรรค์กับกระบวนการเรียนรู้ตัวตนผ่านประสาทสัมผัสทางร่างกาย
อืม
ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า somatic practice
อืม
ให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกฝนทักษะการเป็นนักแสดงละครหุ่น
อืม
ซึ่งตรงกระบวนการตรงนั้นเนี่ยมันจะลีดไปสู่ธีมหลักของโครงการที่เราวางไว้ว่าเรื่องปัญหาครอบครัวมันคือเรื่องของความห่วงใยใส่ใจใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ถ้าถ้ามันมีความห่วงใยใส่ใจกันปัญหาตรงนี้มันลดลงได้
ครับ
ธีมหลักก็เลยคือแคร์ เพราะฉะนั้นในกระบวนการทุกอย่างที่ถูกออกแบบมาเนี่ยเพื่อที่จะนำไปสู่คำนี้คือห่วงใยใส่ใจ
อืม ครับ
แคร์ค่ะ
ยากไหมในการที่จะ approach หรือเข้าไปในชุมชนเนี่ย กว่าที่จะดึงให้เขามามีส่วนร่วม
ค่ะ
นะครับ มาร่วมกันผลิตละครหุ่นมาเล่นนะครับ แล้วก็มาทำกระบวนการร่วมกันเนี่ยเราเข้ายังไง
ค่ะ
เข้าไปหาเด็กก่อน หรือเข้าไปหาผู้ปกครองก่อน
ค่ะ ถ้าถ้า
อืม
ถ้าเราเข้าไปเองยากแน่นอนแต่อันนี้ที่
อืม
ที่ใช้คำว่าที่เสนอมาใน ในประเภทนวัตกรรมอย่างหนึ่งคือนอกจากความเป็น
ครับ
Media Link ที่ทางคณะกรรมการมองให้ด้วยเนี่ย ก็คือ
อืม
เรามองเรื่องนวัตกรรมในเรื่องของการใช้กลไกที่มีอยู่
ครับ
หมายถึงเราใช้กลไกที่อยู่ในชุมชนของเขาเนี่ย
คือ
คือศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน
อ่า ครับ
อ่า ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนที่ ที่สระบุรีเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็ง
ครับ
เราเลือกพื้นที่ที่เข้มแข็งก่อน
อืม
เวลาที่จะทำงานด้วย
อืม
เราก็ทำงานผ่านกลไกตรงนี้
ครับ
อ่า โดยที่ร่วมกับ อ่า คุณบุญสืบพันประเสริฐนะคะซึ่งเป็นรอง
อืม
รองนายกอบต.
ครับ
ที่ท่ามะปราง เราจอยกัน ก็คือก็เป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์โครงการท่านหนึ่ง
อืม อ่า
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ย เราจะไม่ดุ่มๆเดินไปติดต่อชุมชน
เข้าใจ ครับ
แต่เราดำเนินงานประสานงานผ่านศูนย์พัฒนาครอบครัว
ซึ่งเขาก็เป็นผู้นำโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ทำงานร่วมกับประชาชนในพื้นที่อยู่แล้วอืม
ใช่ ใช่ค่ะเขามีความคุ้นเคย
ครับ เล่นไปแล้วกี่ตอนครับเนี่ย
อ่า เล่นทั้งหมด ยี่สิบ รอบ แล้วก็ละครวิทยุอีก
อ่า
ยี่สิบ โรงเรียนค่ะ
ยี่สิบรอบเนี่ยเนื้อเรื่องเปลี่ยนไปไหมครับ
เนื้อเรื่องเดิมก็คือว่าคือเราจะผลิต
อ๋อ
อ่า ตัวเสียงประกอบละครหุ่นขึ้นมา
เอาเป็น เอ่อ
เป็น master
เป็น master ที่เป็นเสียงก่อน
ใช่ค่ะ
ส่วนการแสดงละครหุ่นเนี่ยคือเล่นสด
คือเล่นสดทุกรอบค่ะ
อืม เมื่อสักครู่น่าสนใจว่า ตัวเนื้อหาที่มันแสดงออกไปในละครเนี่ย ธีมที่นำเสนอในละครมันเป็นเรื่องของปรัชญาในการใช้ชีวิต ที่พูดถึงเรื่องของความพอดีพอประมาณ
ค่ะ
นะครับ ความมีเหตุผลการมีภูมิคุ้มกันเนี่ย เราอาจจะไม่ได้พูดตรงๆว่าอันเนี้ยมันคือ เอ่อ เรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมแต่จริงๆมันคือตัวนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ ค่ะ ก็คือ อ่า จะเรียกว่าอะไรก็ได้เลยแต่ว่าคือมันคือความสมดุลในชีวิต
อืม ให้เขาค้นหาตัวเองให้เจอ
ใช่ใช่
นะครับ ว่ารายได้เท่านี้ถ้ารายจ่ายที่มันเกินความจำเป็นเนี่ยมันมีทุกข์แน่เลย
ค่ะ คือคือคำนี้ดีมาก
อืม
คำว่าให้เขาค้นหาตัวเองนะคะที่ผู้จัดการพูดเนี่ย
อืม ครับ
คือคำนั้นเลย คือคือทุกคนต้องค้นหา
อืม ครับ
ในสิ่งที่ ที่จะเป็นวิถีการดำเนินชีวิตของตัวเองเราไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องมาใช้วิธีนี้อย่างคนในเมืองรูปแบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ เพียงแต่ว่าประเด็นคือพอค่ะ
ทีนี้ ครับ ทีนี้คนที่มาเล่นละครหุ่นเนี่ย เป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ครับ
เป็นเด็กทั้งหมด
เด็กทั้งหมดเลยเราคัดเลือกยังไงครับ
ค่ะ คัดเลือกก็คือก็ผ่านกลไกของศูนย์พัฒนาครอบครัวก่อน
อ๋อ
โดยที่เขาจะคัดเลือกจากทางโรง
อืม
ทางโรงเรียนเอ่อ
ครับ
มีวิธีการคัดเลือกร่วมกัน แต่ประเด็นก็คือเราไม่ได้เลือกเด็กเก่ง
อืม อืม
คือเราไม่ได้เลือกว่าเด็กต้องแบบ เอ่อ เป็น เป็นคนที่ทำกิจกรรมเก่งมากๆ หรือเรียนเก่งมากๆ
อืม
เอาความสนใจก่อน
เขาต้องมีทักษะในการ เขาเรียกว่าขยับหุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ ซึ่งตรงนั้นเด็กไม่มีมาก่อนนะคะ
อืม อืม
ไม่มี มา มาผ่านจากกระบวน
เพราะฉะนั้นเขาต้องฟังละครเสียงก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็สอน
ฟังละครเสียงยังเป็น step ที่สอง
อ้าว
step แรกเนี่ย อย่างที่บอกว่าใช้กระบวนการละครสร้างสรรค์กับ somatic เนี่ย
อ๋อ
เข้าไปฝึกให้เขารู้ตัวตนก่อน
ครับ
ให้เขาค้นหาตัวเองก่อน ผ่านผ่านการทำกิจกรรมที่มัน
อืม
คือจริงๆ คือการเล่นนะคะ
อืมฮึ
คือการเล่นกับเด็กโดยที่ยังไม่เข้าละครหุ่นเลย
ครับ
แต่ว่าเหมือนให้เขาเปิดตัวเองมาก่อน
เหมือนอุ่นเครื่องนะ ไปทำ เอ่อ ไปอุ่นเครื่องก่อน
ใช่ เรื่องทักษะทางด้านร่างกาย
ครับ อืม
ค่ะ
ยากไหมครับ
ก็คือเหนื่อยมาก เพราะว่าเขาจะไม่อยู่กับในสิ่งที่
ครับ อ่า
ที่เราบอกว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างงู้นอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการของเราก็คือเป็นการเปิดพื้นที่ให้เขาได้เล่นอย่างอิสระ
อืม
แต่ว่า อ่า ความเชี่ยวชาญของวิทยากรเนี่ยก็เพื่อที่จะแบบ เออ ตรงนี้ตรงนั้นมากไป เราต้องดึงกลับมาด้วยวิธีไหนยังไง
ครับ
ที่จะไม่ให้เด็กรู้สึกว่าเขาถูกบังคับ
อืม
หรือว่ากำลังฟอร์สให้เขาทำอะไรบางอย่างอยู่ไม่ใช่
อืม
แต่ว่าเรามาออกแบบไอ้สิ่งที่จะทำเนี่ยร่วมกัน
อืม ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าแสดงไปแล้วเล่นไปแล้วกี่รอบนะครับ
ยี่สิบ ค่ะ
ตอนนี้จบไปแล้วใช่ไหมครับ
จบแล้วค่ะ
แล้วก็เห็นว่าจากละครหุ่นนะครับ จะนำไปสู่ละคร ทางวิทยุเอาพูดง่ายๆว่าละครเสียง
ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ก็คือเป็นการขยายพื้นที่คือจากตัวละครหุ่นเนี่ย
อ่า ครับ
อ่า เราไม่สามารถใน ใน ในงบประมาณ อ่า step หนึ่งเนี่ย มันไม่ได้สามารถแสดงได้เยอะพื้นที่มากเอ๊ะ
ครับ
แต่เราจะทำยังไงให้สื่อตรงนี้มันคุ้มค่า เพราะว่าเสียงมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
เราก็แค่ดัดแปลงวิธีการเล่าให้เหมาะกับการฟังอย่างเดียว
อืม ครับ
ไม่ได้เห็นภาพ
อืม
แล้วเอาไปขยายพื้นที่อีก ยี่สิบ โรงเรียน
อืม
อ่า อันนี้ก็คือทำในโรงเรียน ก็ก็ได้รับ
อืม
อ่า ความสนใจค่อนข้างดี ครูมาขอเลย พอหลังจากที่เปิดเสร็จครูมาขอ
อ่า
ขอ master ตัวเนี้ย เพื่อที่จะเอาไว้ใช้กับเด็ก
อืม อืม หมายความว่างานเนี้ยทำออกแล้วเนี่ยมันมีการนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยในสองช่องทาง
ค่ะ ค่ะใช่
ช่องทางแรกก็คือว่าโรงเรียนอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็คือเอาต้นแบบเสียงของเราไป แล้วก็ตัวเด็กที่จะมาเล่นละครหุ่นเนี่ยเขาต้องไปพัฒนาเองไหมครับ
ค่ะ
หรือว่าเราต้องไปสอน
ตัว โรงเรียนอื่นนั้นจะเป็นเสียงอย่างเดียวก็
อ๋อ เสียงอย่างเดียว
เป็นเสียงอย่างเดียว เป็น เป็นลักษณะของละครวิทยุ คำว่าละครวิทยุหมายถึงว่า
ครับ
อ่า เป็นละครที่ได้ ได้ยินทางเสียง
อ่า
ไม่ได้เห็น
อืม
หน้าตา ไม่ได้เห็นตัวหุ่น
คือกำ คือกำลังจะบอกว่าที่โรงเรียนเอาไปนะครับ นั่นช่องทางหนึ่งแต่ผู้ชมหรือผู้สนใจทั่วไปเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
อยากจะฟังละครเสียงของเราเนี่ยในโครงการ
ค่ะ
มะปรางหวานกับบ้านบินได้เนี่ย ตอนต่อไปเนี่ยหลังจากปิดโครงการนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ ก็ ก็สามารถที่จะโหลดแล้วก็เข้ามาฟัง
อืม
อ่า รวมถึงละครหุ่นด้วยเช่นกัน
ครับ
ก็จะมีช่องอยู่
ครับ
ชื่อ ชื่อ ชื่อช่องมะปรางหวานกับบ้านบินได้
อืม เพราะว่าผู้รับทุนทุกรายอ่ะจะ
ค่ะ
เอ่อ ต้องมา เอ่อ คุยกับทางกองทุนว่าเมื่องานจบแล้วเนี่ยเราจะต้องสามารถทำให้งานของกองทุนทุกชิ้นนะครับ
ค่ะ
ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าถึงและก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีการเหมือนกับการจัดการผลงานหรือจัดการความรู้นะครับ ถ้าเป็นคลิปก็ เอ่อ มีลิงก์อยู่นะครับ เข้ามาทาง เอ่อ เอ่อ ช่องทางการสื่อสารของกองทุนก็เข้าไปดูได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ จบโครงการแล้วเนี่ยมีบทเรียนอะไรที่ เอ่อ ได้จากการโครงการนี้ไหมครับแล้ว
เรารู้สึกว่าเราได้แง่มุมที่ค่อนข้างกระทบใจก็คือว่า
อืม
อ่า ปกติเวลาเราถามเด็ก เราทำสะท้อนคลิปกับเด็กหลังจากที่ละครจบอะค่ะ
อืม อืม
อ่า ว่าชอบตัวละครไหน เพราะมันจะสะท้อนใน
อืม
ในสิ่งที่เขาชอบออกมาว่าเขาเก็ตอะไร
ครับ อืม
ส่วนใหญ่เด็กก็จะตอบมะปรางหรือแม่มดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ คือเป็นตัวละครที่เป็นเด็กด้วยกัน
อืม อืม
แต่มีเด็กคนนึงเนี่ยเขาตอบว่าเขาชอบพ่อ
อืม
อ่า พอถามต่อว่าทำไมถึงชอบพ่อ คือ คือในเรื่องเนี่ยพ่อต้องเดินทางออกไปหาสมบัติพันปี แล้วไม่ได้กลับบ้าน
อืม
แล้วลูกตามหา
ครับ อืม
เขาก็ตอบว่าชอบพ่อ เพราะว่าอยากเป็นพ่อ ใช้คำว่าอยากเป็นพ่อ เพราะว่ารู้สึกว่าโชคดีที่มีลูกอย่างมะปราง
อืม
คือมีลูกอะเป็นห่วง แล้วออกตามหาตัวเอง
อ่า การที่มีลูกดีเนี่ยทำให้เขาอยากจะเป็นพ่อ
ใช่
เพราะว่าถ้ามีเป็นพ่อและมีลูกแบบนี้เนี่ยมันเป็นความ
ใช่
สำเร็จอย่างหนึ่ง เป็นความสุขอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืมมันส่งต่อซึ่งกันและกัน
มันส่งต่อซึ่งกันและกัน
จากความรักก็นำไปสู่ความดีเพราะอยากทำสิ่งดีๆ
ใช่ค่ะ ใช่
จากความดีมันก็ไปสู่ความรัก
ใช่
ที่ยั่งยืน
ใช่ค่ะ
อืม
ทีเนี้ยเราก็เลยมองว่า อ๋อ มันไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่อย่างเดียว
ครับ
ที่จะขับเคลื่อนการสร้างครอบครัวอบอุ่นได้
อืม
เด็กก็มีบทบาทสำคัญเพราะว่าเด็กสามารถที่จะแสดงออกให้รู้ว่าเขามีความสำคัญ
อืม อืม
ต่อคนเป็นพ่อเป็นแม่
อืม
แล้วก็ยึดเหนี่ยวหรือว่า เอ่อ ช่วยที่จะประคองจิตใจเวลาที่เหนื่อยล้า
อืม ครับ นะครับ ก็กลับมาที่เรื่องการทำงานกับกองทุนหน่อย กองทุนก็มีคณะทำงานติดตามนะ
ค่ะ
นะ ติดตามประเมินผลก็คล้ายๆว่าเหมือนการตรวจนั่นแหละ เอ่อ ต้องปรับตัวยากไหมครับ หรือว่าทำงานไปด้วยกันได้ดี
ค่ะ คือ คือเอาจริงๆแล้วตั้งแต่ตั้งต้นในลักษณะของตั้งแต่การกรอกข้อมูลในโครงการเข้ามาเลย
อืม
เราเห็นอย่างหนึ่งที่ชัดเจนของกองทุนก็คือว่ามีกรอบแนวทางเนี่ยที่ ที่ เอ่อ ช่วยเชฟความคิดเรา
อืม
ให้ ให้มันอยู่กับร่องกับรอย หมายถึงว่า เอ่อ กรอกอย่างนี้ อันนี้ต้องสอดคล้องกับตัวนี้ ต้องไปสะท้อนผลที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เราต้องคิดอย่างรอบคอบ
อืม
อันนั้นข้อที่หนึ่งเลยแล้วก็
ครับ
อ่า แล้วพอหลังจากที่ประเมินผลใน ในงวดแรกแล้วก็ได้คุยกันเนี่ย ก็รู้สึกว่าก็มีคำแนะนำหรือมีไอเดียที่ดี
อืม
อย่างเช่นที่เรา เรามองนวัตกรรมของเราว่า
อืม
นวัตกรรมของเราคือการแก้ไขปัญหาได้จริง คือ คือเอาไปใช้ได้จริง
อืม
เอาไปขับเคลื่อนได้จริง
ครับ ครับ
แต่ทางกองทุนบอกว่า เออ มันมีความเป็น media link ด้วยนะ
ครับ
ก็คือ เอ่อ จากสื่อนี้นิทาน
อืม
มาละครหุ่น ละครหุ่นไปละครวิทยุ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยคิดต่อยอดจากตรงนี้ได้อีกว่าเดี๋ยวเรา
อืม
เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นภาพยนตร์อีก
อืม ครับ
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ เราก็เลยได้ไอเดียเรื่อง
อันนี้
Media Link เข้ามาด้วย
ครับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นบทเรียนหรือข้อค้นพบนะในการทำงานที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงกับผู้ชมหรือผู้รับทุน หรือกับคนหน้าใหม่ๆที่สนใจจะมาทำโครงการนะครับ ในรูปแบบต่างๆบ้างครับ
ค่ะ
อืม
ควรจะจริงใจ คือมีความรู้สึกจริงๆกับการทำงาน
อืม อืม
เพราะความรู้สึกจริงๆตรงนั้นน่ะ มันออกมาในงานแล้วมันทำให้เราตอบ
ใช่
หรือค้นหาอะไรที่ยังติดขัด
ครับ
ต่อไปได้หมดคือเราไม่ได้คิดอะไรได้สมบูรณ์
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ perfect ได้ตั้งแต่
อืม อืม
ในรอบแรกอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่เราอยากทำงานแล้วเรารู้สึกกับมันจริงๆเนี่ย
อืม
มันทำให้คอนเทนต์ค่อยๆออก
ครับ อืม
แล้วก็ควรจะมีคอนเทนต์ตั้งต้นบ้าง
ใช่
ก็คือไม่ได้มาแบบแบงค์แล้วคือพอจะขอทุนแล้วคิดว่าเออจะขออะไรดี
ใช่ ถูกนะครับ เพราะว่าถ้าทำเราทำในสิ่งที่เราเชื่อ
ค่ะ
แล้วก็เรามีต้นทุนเดิมอยู่ เราทำในสิ่งที่เราแบบเราอินกับมันเนี่ย มันจะทำออกมาได้ดีนะครับ
ค่ะ
ก็โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่นำเสนอกระบวนการเชิงนวัตกรรม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สื่อเนี่ยจะเห็นว่ามันสามารถปรับเปลี่ยน นะครับจากรูปแบบหนึ่งไปสู่รูปแบบหนึ่งนะครับวิธีการนำเสนอก็ดีหรือการที่จะสร้างสรรค์เพิ่มเติมแง่มุมต่างๆมันออกมานะครับท่านผู้ชมครับนี่คือโครงการมะปรางหวานกับบ้านบินได้นะครับหนึ่งในผลงานสื่อสำหรับสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็แก้ปัญหาครอบครัวให้มีความสุขและมีความยั่งยืนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับหัวหน้าโครงการคุณพวงเพชร สุพาวาณิชที่ให้เกียรติมาสนทนากับเรานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เด็กทุกคนล้วนแล้วแต่มีพรสวรรค์ของตัวเองนะครับแล้วก็อยู่ที่สังคมเรานะครับว่าจะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่ให้เด็กแต่ละคนจะสามารถแสดงออกซึ่งสิ่งที่เขามีอยู่ภายในนั้นได้อย่างไรแน่นอนที่สุดนะครับว่าถ้าเขาสามารถทำในสิ่งที่รักจากสิ่งที่เขาถนัดนะครับความสุขก็จะเกิดขึ้นกับเขาและครอบครัวอย่างแน่นอนครับ
พรสวรรค์ของเด็กมีจุดเริ่มต้นมาจากสิ่งที่พวกเขาชอบ เด็กๆมักจะเรียนรู้ได้ดี ถ้าหากมีความสนใจในเรื่องนั้นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเติบโตขึ้น เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองอย่างชัดเจน โดยความเป็นตัวของตัวเองนี้นะครับ ไม่เพียงส่งผลต่อพฤติกรรมของเด็กเท่านั้น แต่ยังมีผลต่อความถนัดในการเรียนรู้ของพวกเขาอีกด้วย ซึ่งการสนับสนุนตามความถนัดหรือความสนใจ ถือเป็นการส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ตามธรรมชาติ การค้นพบความถนัด ทักษะเด่น หรือพรสวรรค์ของเด็กทำได้หลายวิธีนะครับ ซึ่งหัวใจสำคัญก็คือ การติดตามเฝ้าดูกิจกรรมหลักของเด็กที่ทำเป็นประจำในแต่ละวัน โดยสามารถยึดหลักปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง เข้าใจพฤติกรรมของเด็ก การใช้ชีวิตในรั้วโรงเรียนทำให้ในแต่ละวันของเด็กต้องสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ทำให้เขาต้องใช้ความสามารถในการจัดการ นอกจากความเข้าใจในสถานการณ์ของเด็กในวัยเรียนแล้ว การเข้าใจในทักษะความสามารถของเด็ก และคอยให้การส่งเสริมทักษะเด่นของเขานั้น จะทำให้เด็กมีความรู้สึกวางใจ อบอุ่นใจ และมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญของการเสริมพัฒนาการให้กับตัวเด็กนะครับ สอง รู้จักพัฒนาการวัยเรียน เด็กวัยนี้มีพัฒนาการที่เด่นชัดทางด้านภาษาและสติปัญญาในการเรียนรู้ เขาจึงมีความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การเรียนรู้ในระบบการศึกษาของสังคมส่วนรวมได้ ซึ่งการชวนเด็กพูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรมในแต่ละวันที่โรงเรียน จะทำให้ผู้ปกครองสามารถติดตามความเปลี่ยนแปลงของพัฒนาการทางด้านต่างๆของเด็กๆได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะการค้นหาตัวตนคือกุญแจสำคัญสู่พรสวรรค์ภายในตัวเด็กๆ จำเป็นที่จะต้องถูกสนับสนุนให้ทำในสิ่งที่ชอบ ทั้งนี้นะครับ การกระทำดังกล่าวจะต้องไม่ก่อให้เกิดความทุกข์ หรือว่าไม่รู้สึกบีบคั้น สอนให้เด็กคิดตามความเป็นจริง สร้างสรรค์จินตนาการผ่านความสุข เพื่อบ่มเพาะทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะตัว สู่การสร้างตัวตนที่มีคุณค่าให้แก่สังคม
ความเป็นสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์หรือสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์นะครับซึ่งเป็นคู่ตรงข้ามกันนะครับเขียนไว้ในนิยามของพระราชบัญญัติกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงข้อบังคับที่ว่าด้วยสื่อที่ไม่ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์ด้วยทีนี้นวัตกรรมของสื่อทั้งปลอดภัยไม่ปลอดภัยเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมในรายละเอียดครับ
คำว่าสื่อหมายความว่า สิ่งที่ทำให้ปรากฏด้วยตัวอักษร เครื่องหมาย ภาพหรือเสียง ไม่ว่าจะได้จัดทำในรูปแบบของเอกสาร สิ่งพิมพ์ ภาพเขียน ภาพพิมพ์ ภาพระบายสี รูปภาพ ภาพโฆษณา เครื่องหมาย รูปถ่าย ภาพยนตร์ วิดีทัศน์ การแสดงข้อมูลคอมพิวเตอร์ในระบบคอมพิวเตอร์ หรือได้จัดทำในรูปแบบอื่นใด ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง คำว่าสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์หมายความว่า สื่อที่มีเนื้อหาส่งเสริมศีลธรรม จริยธรรม วัฒนธรรม และความมั่นคง ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ การเรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน และส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและสังคม รวมถึงการส่งเสริมให้ประชาชนมีความสามัคคี และสามารถใช้ชีวิตในสังคมที่มีความหลากหลายได้อย่างเป็นสุข ลักษณะสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์ ประกอบไปด้วย ห้า ข้อ คือ หนึ่ง สื่อที่มีเนื้อหาขัดต่อศีลธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมอันดีของสังคม หรือส่งผลกระทบทางลบต่อจิตใจหรือสุขภาพของประชาชน ครอบครัว ชุมชน และสังคมอย่างร้ายแรง สอง สื่อที่มีเนื้อหาที่ก่อให้เกิดความแตกแยก ยั่วยุ และสร้างความเกลียดชังต่อบุคคล หรือกลุ่มบุคคล จนอาจก่อให้เกิดผลกระทบร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกาย หรือจิตใจ สาม สื่อที่มีเนื้อหาส่งเสริมการละเมิดสิทธิมนุษยชน และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สี่ สื่อที่มีเนื้อหาขัดต่อกฎหมาย และ ห้า สื่อที่มีเนื้อหาขัดต่อหลักจรรยาบรรณสื่อ หรือแนวปฏิบัติของวิชาชีพสื่อนั้นๆ คำว่านวัตกรรมสื่อหรือ Media Innovation คือสื่อที่เกิดจากการสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ หรือต่อยอดจากสิ่งเดิม ซึ่งมีคุณค่า เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ และกลุ่มเป้าหมายเข้าถึงได้โดยง่าย คำว่านวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ หรือ Safe and Creative Media Innovation คือนวัตกรรมสื่อที่มีเนื้อหามุ่งเน้นการส่งเสริมให้เกิดผลดีต่อสังคม ทั้งทางด้านศีลธรรม จริยธรรม วัฒนธรรม และความมั่นคง ความคิดสร้างสรรค์ การเรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิต การรู้เท่าทันสื่อ การใช้ประโยชน์จากสื่อในการพัฒนาตนเอง ชุมชน และสังคม และไม่มีลักษณะของการเป็นสื่อที่ไม่ปลอดภัย และไม่สร้างสรรค์ และเมื่อรวมทั้งสองคำเข้าด้วยกัน จะได้คำว่า นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ซึ่งก็คือกระบวนการ หรือวิธีการใหม่ ที่นำไปใช้ขับเคลื่อนให้เกิดสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ทั้งนี้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ หวังให้ทุกท่านร่วมกันสร้างนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาและขับเคลื่อนสื่อที่ปลอดภัย และให้เกิดประโยชน์แก่สังคมสืบไป
ครับวันนี้นอกจากเราได้เข้าใจความหมายของสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อที่ไม่ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์แล้ว เรายังได้เข้าใจนวัตกรรมของสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ด้วย และทั้งหมดนี้คือรายการเล่าสื่อกันฟังนะครับ ซึ่งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นำเสนอต่อท่านผู้ชมนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับทาง พี เอส ไอ สารดีช่อง เก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมธนกรศรีสุขใสผู้จัดการกองทุนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ